ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร มาเยี่ยมน้องอนงครับ อนง สบายดี
สบายดี
กินข้าวแลงเลยบ่เนี่ย
ยังค่ะ
เออพอดีเลยมาท่านกินข้าวแลงกับน้องอนงครับเนี่ย เมื่อยบ่เรียนหนังสือ
เมื่อย
นี่บ่ชุดนี่บ่ไปเรียนเนี่ย
ไปมื้อนี้ลงเดินบาน
บ่
แต่ นึงใบซื้อไม่ได้ลงซ้ำ
บ่อืม นี่ครับมาเยี่ยมน้องอนงผู้สาวผู้ไทยบ้านหนองเดิ่นเด้อครับผม
ขอถ่ายคู่ได้ไหม
สบายดีแม่อนง
ไม่ค่อยสบาย
สบายดี
<laughs> เฮ็ดหยังกินแลงเจ้ามื้อนี้คือหอมหวนๆเด้อ
แกงป่า
แกงป่าเรียบร้อยละ
แล้วนะ
โอ้ว่าจะเอาว่าจะเอาปลาหมึกมาลาบมันส้นกันครับก็เลยเปลี่ยนแผนเอาตำแต่บักฮุงอย่างเดียวก็พอซั่น กินต้มปลากับตำบักฮุง
โทรมาจะหน้าอยากปลามาละปลา
นี่ครับ ตำบักฮุงรอบแรกได้มื้อนี้เนาะ ตำบักฮุงกับต้มปลากับเข้ากันที่กันล่ะ
แกงบ่ได้ต้ม
แกงบ่อืม ให้อนงโชว์ฝีมือตำบักฮุง
ปรุงแล้วนะปรุงเครื่อง
อืม ข้าวเดียวกันแล้วปอกๆนะ มื้ออื่นอนงไปโรงเรียนอยู่บ่อนง
ไป
เรียนทุกมื้อเนาะจันทร์ฮอดศุกร์เนาะ ตำบักหุ่งครับมื้อนี้ กินกับแกงปลา คอ มื้อนี้ให้น้องอนงโชว์ฝีมือตำบักหุ่งครับ อนงแต่งชุดจังสิคือเด็กน้อยเนาะบัดเนาะ แต่งชุดจังนึงก็คือผู้สาว เป็นนักแต่งหน้าอยู่บ่อนง ฮะ อันนี้เฮ็ดหยังแน่เนี่ย
เฮ็ดเหรอ
บ่ได้แต่งหน้าบ่เนี่ย
เต้
หน้าสดๆ ใส่ชุดจังนึงคือจังไอ้ คือผู้สาวเนาะ นี่ครับ เฮ็ดบ่ลง
บ่
อืม เพิ่งกลับมาบ่เจ้าได้เลี้ยงควายบ่
กลับมาแตะหึงแล้ว
อืม
ห้าโมง
ตั้งแต่โทรหากันพุ่นบ่
อืม
อ๋อ
มากระโสนกับเจ้าอยู่นาเหินคอยนี่
เอาแม่นบ่
เออ
ก็บ่เอิ้นกันแน่ข้อยก็ลืมข้าว
เอื้อนที่หยังเจ้าพนางรถเนาะสิเอื้อน
เออ
ให้สิได้ยินเนาะ
อืม ค่ำครับ กินข้าวแลงสมกับกินข้าวแลงอีหลีตอนนี้
ว่าจะคอยมีทาชุมเจ้าจะคอยกินแล้วได้
<laughs> ว่า
เออ คุณ
กินข้าวแลงแบบเร่งๆ ปอกปอกนะครับอนง เป็นไงบ่ได้กินเบียร์โดนเป็นจังไดแซ่บบ่
แจ่ม
แซ่บบ่นาน ตอนแรกก็ฮือๆดอกคนคนกินส่วนมากคนกินเบียร์นี่ครับจะฮือๆนิ่งๆดอกบัดหากินลงไปแล้วยิ้มหวานม่วยๆเขาแล้วครับแม่อนง <laughs> ตอนแรกบ่อยากรับพุ่นน่ะ
เจ้านี่เนาะเอาเจ้าว่ากินบ่เจ้าฮะ
เออ ข่อยกินบ่เป็น
โอ้ย
ข่อยรักษาความบริสุทธิ์ไว้
เกี่ยวอีหยังกับเบียร์บริสุทธิ์นะ
<laughs> กินบ่เป็นอนงซิมนะครับ
คอยกินอยู่คอยกินแบบเป็นเวลา
อืมแม่น
คอยกินแบบเป็นงานแล้วคอยกินคอยบ่มีงานแล้วคอยบ่กิน
เออ แม่น ขาดหยังอนง ขาดเปรี้ยวบ่
แต่เขาพูดเวียดไม่เป็นนะครับ แต่เขาเป็นคนเวียดนามแต่พูดเวียดไม่เป็น
เฮาฮู้ล่ะนงนี่ถ้าเป็นใส่สุดใส่สุดเรียบร้อยกางเกงขายาวจังซี่จะส่งเป็นเด็กน้อย <laughs> ถ้าเป็นใส่
อืมแล้วเราแต่งเป็นผู้สาว
ถ้าเพิ่นเพิ่นแต่งเป็นผู้สาวใส่กางเกงขาสั้นใส่ไอ้เนี่ยออกเซ็กซี่แน่ล่ะจะเป็นสาวแล้วนะ
อืมผู้สาว
เออ
ถ้าแนวนี้น่ะคือเด็กน้อย
เออแนวนี่เบิ่งเถอะเอาคือเป็นทรงเด็กน้อยอะนง หลายบุคลิกเด้อนง พุ่นน่ะ
คอยได้เฮ็ดมา
หอมห่วยๆแล้วครับ หอมห่วยๆแล้วอนงก็ตักแล้วครับ โอ้ เอา เค เอฟ ซี ใส่ในผ้าเข่าเลยบ่กินพร้อมผ้าเข่าเลย
พร้อมกับตำบักหุ่งเลย้
โอ ได้ เค เอฟ ซี มาฝากน้องอนงครับ ไปกิน ไปกินอยู่ผุ่นไหมมันจังแซ่บคักเนาะมื้อน่ะเนาะฮ้อนๆเนาะ
เออ มันกรอบ
กรอบฮ้อนๆอันนี้มันก็เย็นจักหน่อยแล้วครับพุ่นน่ะ ป๊าด
อ่ะ
ผมไม่กล้ากินแล้วนงไม่อนุญาตให้กินก็ไม่กล้ากิน
พุ่นน่ะครับ อนงส่วนแน่อนง
มาเด้อมากินข้าวนำกัน
อ้าว
น่ะอนงส่วนแล้ว
ชวนชวนชวน เอฟ ซี ไม่ได้ชวนผมเนาะ
ตัวแรกตัวที่ขาว
คุณคุณเล่นคุณเล่นหยอกหยอกหยอกนะ
มาได้
มาเด้ คน
มามาครับ
คนกำลังหิวเยอะไอ้ตีได้ฝ่าวมาเด้อ
กินแล้วมา
นี่ครับ มาเด้อครับ
เอาบอกลองนี้นะคุณแม่เมา
มากินข้าวสามัคคีเด้อครับบ้านน้องอนงพุ่นน่ะ
อ่าครับ เดี๋ยวคุยจะได้คุยกับพ่อรู้เรื่อง
มีพ่อมีแม่เป็น
อาจจะยิ่งแย่
เอาเหรอ
น้องอนง
เอาในแจ่วมันก็ไม่
นี่
ข้ามรถไปบอกผมก็ไม่ไหวตัวสั่นแก กินไปสามรอบสี่รอบ
พระเข่าสามัคคีครับเฮียนน้องอนง แม่น้องอนงเนี่ย
ขนม
เออ ทาดไข่เขาเรียกทาดไข่
อื กินเก่าอิ่มนะมันอืด
เอาหยามมาก็คือ
เจ้าไหมเจ้าอย่างไหม
กินเค
วันหลังซื้อ
เอฟ ซี กับตำบักฮุงบัด
วันหลังซื้อเหล้ามาฝากพ่อดีกว่าเนาะเบียร์มันอืดเนาะ
เนาะ
อืมเรื่อยเลย
อืม ผมจะไม่ผม
แซ่บว่าแกงป่านี่นะ
น้องอนงก็อิ่มข้าวแล้ว
ผมผมจะไม่เป็นกรรมการเหรอ เดี๋ยวจะเป็นกรรมการให้แม่
กินตะเว้นกับขนมกับเป๊ปซี่ครับมาฝากน้องอนงมา
เออหืมได้
แม่เขินนะเนี่ย
เอากินโลดอนง
เออคำว่าได้กันมันชัดเลย
นี่ดิจะบ่กินน้ำเป๊ปซี่บ่
มันอยู่ด้วยกันไม่มา
เออเออเออพอดีเออพอพูดพูดแก้แก้มันถูกแก้ถูกพูดถูก
มาแกดีนะ
มาแม่หมอนี่
แม่อยากกินเลย
วัน
มากินขนมเล่น
แกทำให้ทุกอย่าง
นะ
วันแม่ไม่ได้หยุดเลยนะ
ใหม่ๆอ่ะ
ไม่ไม่
แต่ตอนนี้แม่ทำทุกอย่างเลย
มาแม่เจ้า
อ้าว
<laughs> สองผ้าครับ
เราผู้ชายก็อ้วนนะ
เพิ่นผ้าผ้าเข่าน้ำเฮาผ้าขนมบัดนี้
ตอนแรกก็ใช้เหยื่อเหยื่อเหยื่อจริงก่อนแต่มันใช้เหยื่อปลอม
ทำทุกอย่าง
วันวันแม่ไปทำงาน
ถาดไข่บ่บ่มักคือกันเด้ น้องไอ้โดนัทกับน้องเกียรติก็บ่มักถาดไข่
อืม
มันแซ่บกันเนี่ย เนาะ
เดี๋ยวพี่ทานเลยพี่ทานเบียร์
เฉพาะคนอ้วนๆเขาชอบกินถ้าเขาหุ่นแบบไม่อ้วนเขาจะไม่กิน
จะบอกว่าพี่เกียรติก็พูดตรงๆก็ได้ อ้อมสักไกลจะเนี่ย
ไม่แม่ก็ชอบ
ค่อย ค่อย
ผมพูด
เหมือนกัน
กับของมัก
แทนก็ได้ผมพูดแทนก็ได้อะพี่อะกินกินแต่ของมันอ้วน
อิ่มแล้วบ่น้องยะนี่
จะแซวใครแซวแกมาด้วยกันแซวแกเนี่ยนะ
ฮะ คือกินหน่อยแท้
เอาลงรถไปแล้วมันจะเข้มแล้ว
น้องอนงอิ่มแล้ว
เค็มหรือเข้มครับ
เข้มเข้ม
เค็ม อ๋อแต่มันก็เค็มอยู่นะ
นานนาน
แต่ฝีมือแม่